พามาดูหงเปาสือ ที่มีตำนานว่าผลมันชอบร่วงนะแล้วจำเป็นจะต้องฉีดแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้นะมาดูแปลงนี้ไม่ได้ฉีดครับใช้ PRM สูตรน้ำสูตรแห้งสองอย่างเองนะเรากำลังตัดแต่งทำสาวอยู่พอดี เนี่ย ใน PRM สูตรน้ำ เราจะใส่ TE ไปอยู่แล้ว TE เนี่ยคือธาตุอาหารรองเสริม ซึ่งรวมไปด้วยแคลเซียมโบรอนอยู่แล้วครับแล้วจริงๆแล้ว ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มแล้วครับเนี่ย เหนียวจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวคั่วไม่เหนียว เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ห่อก็ไม่ได้ห่อนี่เรากำลังจะทำสาวนะ ตัดทิ้งหมดแล้วครับเหนียวปัด โอ้แมลงไม่กวนด้วยม่อน ดูดิ หวานเจี๊ยบเลยวันนี้ ไม่ได้ห่อ ขอกินก่อน ไม่ได้ห่อผลด้วยนะ ปลอดสาร 100% ครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย เด็ดสดๆแล้วกินเลย หงเปาสือ นะคือแปลงนี้เรากำลังตัดแต่ง ทำสาวทำผลชุดต่อไป ไม่ร่วงครับ เนี่ย แต่ที่เรายังไม่ห่อผลตั้งแต่ชุดที่แล้วคือ ต้นมันยังไม่ได้ถูกบำรุงมา แล้วมันเป็นฝรั่งเคมีมาก่อนซึ่งสภาพตอนเรามาเนี่ย มัน ลมาล่อ นี่ ตัดไปชิมไปจนอิ่มอืดหมดแล้วเนี่ยเอาเนี่ยใครดูว่า ใครอยากฉีดแคลเซียมโบรอนเนี่ย จริงๆแล้วว่าสารอาหารที่สำคัญจริงๆให้ทางดินสำคัญที่สุด ทางใบมันแค่เป็นตัวเสริมไม่เฉย คือทางใบอะอย่างพวกแคลเซียมโบรอนอะฉีดไปแล้วมันไม่เคลื่อนย้ายนะ ถ้าแคลเซียมปกติแคลเซียมที่เป็นซื้อเป็นซองมาผสมพวกเนี้ย ไอตัวแคลเซียมมันต้องมีคีเลตหุ้มอยู่
ถึงจะไปใช้ได้
ไม่งั้นนะต้นไม้มันดึงใช้ไม่ได้หรอกมันจะมีธาตุอาหารบางประเภทอย่างแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะไรพวกเนี้ยเคลื่อนย้ายได้ช้ากับไม่เคลื่อนที่เลย แต่ถ้าเราให้ทางดินเนี่ย ในตัวในดินเวลาต้นไม้มันดึงขึ้นไปอ่ะมันมีเรื่องของประจุ ไอออนลบไอออนบวกอะไรพวกเนี้ย ถ้าเข้าทางดินเนี่ยมันเคลื่อนย้ายได้ดีกว่าการฉีดทางใบฉีดทางใบฉีดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจน อาจารย์มาเฉลยให้ฟังนี่เลยว่าทางดินเนี่ยสำคัญ ทางใบเนี่ยแค่ เราจะใช้เพื่อในการไล่แมลงหรือกระตุ้นตามรอบตามช่วงที่ อย่างสมมติว่าเราจะทำใบชุดใหม่ หรือเราจะเร่งการแตกยอดอะไรพวกนี้เราถึงจะให้ทางใบเพิ่ม แต่ที่สำคัญเลยคือการทำดินการให้ทางดินนี่แหละที่สุดแล้ว นะครับ PRM สูตรน้ำสูตรแห้งของอย่างไม่ได้ใส่อะไร นอกเหนืออย่างนี้เลย จะมีกลุ่มชีวภัณฑ์พวกกันแมลงกับเชื้อราก็แค่เมทาเซียมบิวเรียกับ ไบซิลัสซับซิลิส2อย่าง แล้วก็หน้าฝนก็มีไตรโคเดอร์มาเพิ่มแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ฟื้นฟูมาจากฝรั่งเคมี อันน่ารักเหลืองอ๋อย
เหลืองๆง่อยๆ
แล้วที่เราไม่ตัดแต่งตั้งแต่แรก คือเราปล่อยให้เขาสะสมอาหารก่อน สะสมอาหารเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ใบชุดนี้เสร็จปุ๊บเราตัดแต่งเลยรอบหน้าเราก็ห่อผลได้เลย ไม่ใช่ว่าอยากจะตัดก็ตัดเลย มันต้องดูกำลังต้นด้วย
ตาย
ตัดดีไม่ดีตายนะครับ เนี่ยเราถือว่าเราสะสมอาหารได้ค่อนข้างโอเคแล้วสมบูรณ์
ใบใหญ่เขียวเข้ม การยืดสมบูรณ์สวย
เนี่ย ข้อยาว
เนี่ย
เนี่ยดูเลย สมบูรณ์วะล่ะสมบูรณ์สุดเสีย
จะออกอย่างเดียว
แตกยับเลย เนี่ยเดี๋ยวเราหลังตัดแต่งไปนะ อีกเดือนมาดูก็ได้พุ่มแล้ว นะครับแปลงนี้ก็ ฟื้นฟูมาได้สุดขีดเต็มที่แล้ว ฝั่งนู้นอะไล่ตัดมาแล้วเราจะไล่ตัด ทีละล็อกทีละล็อกมาเห็นไหม เดี๋ยวตัดหญ้าหน่อยก็สวยแล้ว ไล่มาเป็นล็อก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 เราก็จะทยอยห่อไปได้เรื่อยๆ เนี่ยเนาะจริงๆ หลายๆท่าน ไม่ค่อยเข้าใจ ประเด็นสำคัญอะในการทำเกษตรนะต้องการสังเกตพื้นที่การสังเกตต้นไม้เราสำคัญที่สุดสำคัญกว่าทุกอย่างเลย คือว่าเข้าใจว่าต้นไม้เราเนี่ยมันแสดงออกแบบนี้มันเป็นอะไรเขาขาดอะไรเนี่ยอันนี้หัวใจสำคัญเลยนะ บางคนแบบใบเหลืองยังไม่รู้เลยเหลืองเพราะอะไร บางคนบอกว่าใบเหลืองเพราะว่า อะไรนะขาดปุ๋ยเติมใหญ่เลยทั้งๆที่พอไปดูปุ๊บปุ๋ยเกินนะครับไอใบเหลืองจากปุ๋ยเกินนี่เยอะนะ ต้องคิดว่าวิชา เกษตรนะที่สำคัญที่สุดเลยคือการสังเกตแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของพืชที่เราปลูก แล้วประเด็นสำคัญเลยก็คือการทำดินให้ดี ทำดินให้ดีเมื่อไหร่นะดินสมบูรณ์นะปัญหามันเหอะน้อยหมดอะ เนี่ยดู สมบูรณ์ไหมเล่าอย่างเงี้ยเนี่ย แมลงยังไม่มีกวนเลยห่อก็ไม่ได้ห่อ ลูกที่กินอยู่ก็ไม่ได้ห่อเนี่ย
ใช้ลูกเดียวนะทั้งแผง
ทั้งแปลงอะ แล้วรอบนี้นะทำเคมีหมดอะปลูกผักอะ
รอบข้างนี่เคมีหมด
รอบข้างเคมี 100%
อืม
ของน้องเดินฉีดอยู่ ดูดิโอ้โห เนี่ย จริงๆชุดเนี้ยถ้าร้านห่อคราวที่แล้วจะสวยกว่านู้นนี่
เขียวไว้กินหวาน
แล้วมันปลูกไม่แน่นไปด้วยมันไม่ชิดไป กำลังดีแล้วทรงต้นได้ใหญ่อย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้สะสมอาหารพอแล้วเราตัดริบบิ้นอีกทีนึงก็
ทิ้งงามโป้นเลย นะฮะ ยังไม่ได้ห่อเลยเนี่ย นะครับ นี่แค่เดินกินลำพังไอ้ต้นที่ไม่ได้ห่อนี่อิ่มอืดหมดแล้ว ก็พามาดูงานที่เราทำอยู่บางทีเราอาจจะไม่ได้ออกเป็นคลิปแบบ วิชาการจ๋าๆ เดี๋ยวนานจะสรุปให้สักทีหนึ่งเพราะว่าลงอยู่ในแปลงตลอดเวลาทำไปถ่ายไปมันเพิ่มงานอะ สองรอบอะถ้าตอบใครช้าไปก็ขออภัยด้วยนะต้องมาอยู่ในแปลงทั้งวันนี่แหละ จะตัดแต่งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในแปลงทีก็มาถ่ายให้พี่ดูที แปลงเนี้ยฟื้นแล้วก็สมบูรณ์เรียกว่าสุดขีดแล้วล่ะ งามแบบ โรคแมลงไม่มีกวนเลย PRM ครับ
ตอนนี้หนักๆจะไปอยู่ที่บ้านเราเองละกำลังจะฟื้นละ
บ้านเราเองนี่เละเลยตอนนี้
กำลังจะฟื้นแล้ว
<laughs>
มีสัญญาณมาแล้ว
เห็นไหม นะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละพามาแวะดูกำลังตัดแต่งอยู่พอดีแล้วเห็นว่าพี่ๆถามเรื่องแคลเซียมโบรอนมาเนาะ จริงๆแล้วในอะมิโนฮิวมิกในตัวน้ำสูตรน้ำที่เราทำครบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยตอนนี้ใช้อยู่แค่นั้นแหละ สูตรแห้งก็ ดูจากอาการต้นเนาะถ้าเดือนใส่เดือนละครั้งแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่กระเตื้องหรือยังเหลืองก็เพิ่มรอบ แต่ถ้าใส่ไปแล้วมันโอเคมันเขียวเข้มแล้วมันต้นไม้มันดูมีความสดชื่นก็เดือนละครั้งหรือจะลดปริมาณลงก็ได้อย่างแปลงเนี้ย
แต่ที่ใส่บ่อยก็ดีนะ
ใส่น้อยแต่ใส่ถี่ๆดีกว่าใส่เยอะๆแล้ว ตูมเดียวนะตาย <laughs> ใบไหม้เยอะนะเห็นพี่ๆถามมาหลายคนเลยเป็นอะไรมันขาดอะไรพอส่งรูปมาใส่ปุ๋ยเยอะเกินใบมันเบิร์นหมด แล้วก็ส่วนสูตรน้ำเนี่ยถ้าใครจะฉีดพ่นไว้สำหรับ ไล่แมลงหรือกระตุ้นทางใบปรับสูตรลงมาเป็น1 ต่อ 100ได้นะ1 ต่อ 20 1 ต่อ 25ถึง1 ต่อ 30เนี่ยให้ไปใส่ทางดิน ราดรดทางดินดีกว่าแต่ถ้าจะไว้สำหรับไล่แมลงด้วยหรือกระตุ้นยอดหรือช่วงที่ เราทำตาดอกอะไรพวกนี้หลังตัดแต่งอาฉีดทางใบก็เป็น1 ต่อ 100ไป มันปรับได้ครับมันถ้าดูแล้วอาการต้นไม้เราไม่ได้ขาดเราไม่จำเป็นต้องประโคมใส่จนแบบ มันเฝือมันเหลือเฟือจนเกินไปมันก็ไม่จำเป็น
ช่วงแก้อาการอ่ะ หนักๆก็อาจจะสัก1 ต่อ 25 1 ต่อ 30ได้
ช่วงแรกอะถ้าแปลงใครที่แบบโทรมๆมาเลยอะอันนั้นอะใส่เข้มๆได้ แต่พอเราปรับสภาพไปแล้วดินเราเริ่มมีชีวิตแล้วอยู่ตัวแล้วเราสามารถลดปริมาณได้หมดช่วงแรกอะใช้ PRM อาจจะดูเหมือนแพงนะดูเหมือนไม่ประหยัดแต่พอใช้ไปแล้วเนี่ยมันลดลงงานมันลดลงเราใส่น้อยลงตามสภาพต้นทีเนี้ยมันก็
ใช่
มัน
ทำจริงจริงจังเต็มที่ก็ไม่เกินเดือนนะอยู่แล้ว
ถ้าใส่แบบ ให้ 2 เดือน 2 ถึง
ตามตารางนะ
3 เดือนตามตารางที่แบบเป๊ะๆเลยนะ
อืม
จากแปลงที่แบบ เละเทะมาเลยอะเนี่ยแปลงเนี้ย3
อืม
เดือน
แต่แปลงนี้มันมีปัจจัยอื่นคือน้ำเลยแต่ถ้าไม่มีน้ำนะเดือนกว่าๆก็อยู่แล้ว
เออ อืม นั่นแหละ ก็สังเกตจากสภาพต้นเนาะก็ย้ำอีกทีก็คือเรื่อง เนี่ยแหละครับ เรื่องการสังเกตพื้นที่สังเกตต้นไม้เราถือว่าสำคัญที่สุดแล้วในการทำเกษตรเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วย เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ มีอะไรเล่นอีกเยอะครับทำ PRM ไม่ได้ว่าอยู่แค่ฝรั่งนะต้องมาไปเรื่อยเปื่อยมาแล้วโอเควันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ